ตำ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 สวัสดีค่ะมามา
มัน
วันนี้ มาตำบักหุ่งกันแม่แม่ เอฟ ซี มาตำส้มตำกัน
จะเสกบักคุงมาเป็นไมบู จะเสกบัก
บุ๋มเปิดช่องในบุ๋ม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ามะเขือเทศไปแล้วนะคะ
วัน
ตามด้วยมะนาว เกมบุมโชโบเกนนะเกมบุมนี่
ตำตำ
นาว
เสกบักคุง
มะนาวเสร็จ ก็น้ำต
น้ำต
เสก
าล
าล
น้ำตาล เสกน้ำตาลมา
น้ำตาลปุ๊บ
หนึ่ง
ผงชูรสผงนัวเหรอวะใช่ไหม
ผงนัวผงนัว
เรียกว่าผงนัวก็ได้ได้ทั้งแตงสองแบบอุ้ยผมร่วง
โอ้ไม่เยอะหรอก ไม่ถึงช้อนเลย เขย่าก่อน
<laughs>
ไม่ต้องคิดว่าถึงช้อนเค็มบอก
ให้มันเข้มข้นใช่ไหม
ไม้ไม้ไม้พิลมพรนะคะ
ใช่เหรอ
สองช้อน
น้ำปลา
ปลานะฮะน้ำ
น้ำปลา YouTube ไม่อยู่แล้วน้ำปลาสองช้อน
โอ้ยไม่เค็มไปหรอ
ไม่เค็มหรอก เพราะว่าล้างมือแล้ว
อืมบุ๋มมาถือกล้องหน่อยไปตักข้าวเราก่อน
ดะโดกระบืนตัวมี่แก้มบุ๋มถือมานี่
ไอ้ว่าคลั่งพุดอีนอนนี่นี่ บุ๋มเอ้ย
เออวันนี้เรามีถั่วฝักยาวด้วยนะคะถั่วฝักยาว
ฝักยาว
วันนี้คือจะมีแบบว่าเลียไม้เลียมือกันแผลบแผลบแผลบแน่นอน
โอ้ถั่วมีด้วยเหรอ ต้องตำผมต้องตำ อยากตำอ่ะแม่
เห็นเห็นพูนพูนอย่างนี้ตามไปหาหมด
นี่แม่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มตำนะผมจะตำแรงๆให้มันหายหมดเลย
พริกนี้ประมาณยี่สิบเม็ดนะคะพริก
วู้ ย อเมอุ้ยเผ็ดชาติแล้วนี่
พริกนี้ประมาณยี่สิบเม็ด
ยี่สิบเม็ดมัน
แบบว่ามันต้องเอาให้แบบว่ามันเผ็ดถึงใจมันถึงจะแซ่บ
โอ้โห แก้ความปวดหัวบอกไหม
ปวดหัวกับแก้มบุ๋มพูดไม่หยุดนี่เลยนี่
อืม ไม่อยาก
เอามือ <laughs> เอามือชิมเลย อืม
ทำไมกินจนเสียงแม่
อ่ะ
เผ็ดใช่ไหม ต้องกินจนมันขึ้นเสียง
แซ่บหลายแซ่บหลายเติมน้ำปลานิดนึง
ใส่น้ำปลาไปเยอะๆเลยแม่มันจะได้เค็มผมจะได้กินได้
เออสุดยอดวันนี้เรามีอ่า เอาเทน้ำออกก่อน เขาเรียกว่าหมูยอใส่หมูยอไปด้วย
ว้าว
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราตำเองเราจะใส่อะไรก็ได้ตามใจแล้วก็ได้เยอะด้วย
อร่อย ยิ่งแบบเดียว
สามไปซื้อไปซื้อส้มตำมายี่สิบอ่าสามสิบสี่สิบไม่อิ่ม
ต้องทำด้วยมือบอก
ต้องตำเองมันถึงจะแซ่บ มามาดูสีสัน วันนี้เอาถาดเลยนะคะวันนี้
อู้ น่าอร่อยอ่ะแม่
ฮึบ
ว้าว
บุ๋มบางแสง มันบางบุ๋ม
เสียดายอย่าให้มันเหลือต้องเกลี่ยให้ออกจากครกให้หมด
ต้องชิมแหละ
มันเสียงแบบแกรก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 โอ้ย
อืมเผ็ด
พริกยี่สิบเม็ดนะคะพริกยี่สิบเม็ดแล้วตำแบบว่าไม่ให้ใครกินกับเราด้วยอะไรประมาณนี้
ชิมละหนึ่ง
อืม
ทำความเผ็ดก่อน อืมแม่ไม่เผ็ดแล้วนะ
ไม่เผ็ดอ่ะสต๊อปเดี๋ยวไปกินกัน
ตรงนี้เลย
มาแล้วกับข้าววันนี้มีแค่นี้แหละสองอย่าง
สองอย่างก็แซ่บได้
ต้มไก่บ้าน ส้มตำเออดูสีสันแม่แม่ เอฟ ซี เอ้ยนี่น้ำลายไหลเลยเด้อนี่ มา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 กินข้าวกัน <laughs> ไปแล้วตัวยุ่ง ตัวยุ่งประจำบ้านนะคะดิโอ้ย จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ตรงนี้เลยเด้อนี่ ปั๊มมี่เอาก่อนเขาเลยปั๊มมี่นี่
ยังไม่รู้
เออ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว โอ้ยเนาะ ถ้าไม่มีตัวป่วนก็ไม่อร่อยอีกเลย ป้าป้าให้แม่ เอฟ ซี ให้ภาพบรรยายกันนะคะนี่ให้ภาพบรรยาย แก้มบุ๋มมีน้ำเย็น
ไม่ บอก
เดี๋ยวค่อยเย็นหรอก อันนี้อ่ะเยอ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 ะ เยอะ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  อ่ะ เอาเลย เอาไปกินแกงไก่บนนี่ ปามี
แซ่บมาก
บุ๋มย่าบุ๋ม ไปเลยเลย
เอาออกก็ได้
มันกินไม่หมดเอาข้าวออกมา เอาข้าวออกมันไม่หมด
ตักเลยไหม
มีแต่คนใช้ช้อน นี่ใช้มือแซ่บ โอ้พอแล้ว วันนี้สงสัยจะไม่เดิน <laughs> เต็มที่เลยอืม ลูกไม้เน่าห้ามใดนี่ ดึงบายหมดแล้ว
กินไปหมดแล้ว
อืม
ในที่เขามีแต่ใบ
อืม
ให้กินแกง
แพงแพง
เดี๋ยวให้กินแกงใบเลย
เล็บขอบเราเลยเอาเลยอ่ะ เล่นจริงอ่ะ
เออ แล้วแต่จะทำ เออ
เดี๋ยวมานะ ว่า
ไปล้างขาก่อนนะไง จะได้ลูก เทข้าวทิ้งหมดแล้ว เทข้าวแล้วก็เดินทีนี้ อืมเพาะบนแล้วเห็นไหม
เออเรียนนะครับเลย
มามา
ต่อต่อต่อ อร่อยไหมปั๊มมี่ อีเผ็ดอยู่ไหน ไม่เผ็ดเออ เพชรบอย โอ้ปลาหมี่สองจานเหรอ
เดี๋ยวนี้ใช้พลังงานเยอะ
ตักข้าวก็ตักเยอะเยอะพวกนี้
วันนี้ใช้พลังงานเยอะ วิ่งทั่วสนามอยู่
อืม
โอ้ลือ มันอนุบาลมันไม่เดินเนาะ
อ๋อ เดินขบวน แล้วแถมสีฟ้าได้อยู่ท้ายสีแสด
เออ เด็กสีแสดเป็นโอ้ยเด็กเด็กสีฟ้าไปเดินกับสีแสด
นะ
เห็นพี่เป๊กเขาบอก
คุณอา คุณอามีเงินไปลงทุนกับคุณอาแม่เหรอคะ
เขาบอกให้จัดจัดแถวให้มันเดินเดินเป็นระเบียบเขาก็หยุดกันแล้ว
ทำไม
มันไม่ไม่กินแกงไก่
กินเมื่อกี้
แต่โชคดีนะคะ
กินเนื้อกินหมู
ไม่ต้องเป็นห่วงอาหรอกนะ ถึงเงินสดอาจะหมดแต่ที่ดินอายังมีตั้งหลายแปลงไปกู้แบงก์เอาก็ได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ขอแค่แก ไปเอาวายุกลับคืนมาให้ได้อย่าให้ตกไปถึงมือกันนะ พี่วายุไม่ได้รักพิงนะคะ แล้วจะมานั่งเทวดาบอกมันช่วยเหรอฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะ
ลืมมันไม่ขอพูด
แบบเนี้ย แล้วก็กลัวนางเด็กอะไร
ดูเลยเรียกว่าเจ้า
แล้วคุณอาจะให้พิงทำยังไงคะแค่ได้ข้าวมาเลยไง อย่าประชดอา อาไม่ชอบ พิงไม่ได้ประชดค่ะแต่จะให้พิงทำยังไงอะทำยังไงก็ได้
มันจะบู
อย่าให้มันชัดหน้าชูตาและพิงเหยียบมันให้สุดฤทธิ์ เพราะถ้าเกิดว่าแกแพ้ แกก็ต้อง หน้าคนไปตลอดชีวิต พิงจะไม่ทำให้คุณอาผิดหวัง
แหม แหม ตามเด้อ
ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวขอนั่งหายไปส่วนน้ำจิ้มต่อ
หมด
อืม
เหลือ
ไม่ได้ยินเสียง
ร้อยล้านสำหรับการลงทุน
ยาว
หวังว่าคุณบาสคงจะไม่ขัดสนแล้วนะคะ
เก้าล้านเก้าสิบห้าล้านห้า
และจะมีลงทุนไปกับคุณมากแล้วนะคะ อย่าทำให้รัชนีผิดหวังนะ
กีฬาเก
แค่นี้ไม่พอนะคะว่าต้องพารัชนีทานข้าวรัชนีหิวแล้วค่ะ
ได้สิ เออเออเออ พอเราอยู่ไหม
จะไปรถค่ะ แกไม่ต้อง
ดึง รักเราเข้าสีพี
อาหารญี่ปุ่นร้านเนี้ยเขาว่าอร่อยมากเลยนะคะ
ยังเด็กกับอาโป๊กเป็นมีก๋วยเตี๋ยว
ก็ที่อยากมาทานนานแล้วอะแต่ว่าไม่มีเพื่อน
เนี่ยตอน
เหมือนกันไปมัน
ตอนที่คนคุณจ๋าเนี่ย ที่จัดที่จัดมันอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะคุณวัด
มีแต่คนมองอาโป๊กเลย
คุณเข้าใจไม่ผิด เห็นไหมคะวัด เมียคุณเนี่ย
นมมาละนะนมมาละนะนี่นี่นมนี่
หรือว่าเปลี่ยนใจ
กินอันนี้นะ
กินไก่
เชิญตามสบายเลยค่ะ ฉันเสร็จธุระแล้ว คนอย่างฉันมีชุดตั้งมากมาย ไม่เหมือนคุณหรอกค่ะราชนี
ไม่เป็นไร
แค่วิ่งไล่ตามผู้ชายของคนอื่นก็หมดวันละ ไร้สาระ แกกล้าด่าฉันเหรอ ไม่ต้องแกล้งทำตัวเป็นผู้ดีเหมือนตอนอยู่ในวงสังคมไง
อะไรนี่
สิบสาม
พอแล้ว
งูพิษสินะ ถึงฉันเป็นงูพิษ ฉันก็มีพิษไว้ป้องกันตัว ไม่ได้มีพิษไว้ฉกกัดคนช่วยเธอ
อืม
ไหนทางนี้บอกอ๋อ อ่า
ถ้าเธออยากมีเรื่องฉันก็พร้อมจะ
อร่อยมาก
เพราะฉันไม่ใช่หน้าตา
แกงไก่นี่ไม่มีใครกินเลยมากินอันนี้ ขอบคุณนะคะขอกินต่อค่ะสวัสดีค่ะ
ตืด
อร่อยบอปัมมี่หลังเขาเลยปัมมี่นี่ เออลูกกับพ่อแข่งกันใครจะออกหลังดูส้มตำ เออปัมมี่ไปกินไก่ อ๋อเขากินส้มตำก่อนเอาไก่กินไว้กินทีหลังกินเล่นไงกินเล่น เออขวัญโอ๊ตกินมะเขือเทศบำรุงผิว เออดูซิกแพคว่ะ เอวแบบเอวขอดมากเลยนะคะเอวขอดมากเอวเล็กมากขวัญโอ๊ต หุ่นเพรียวเลย
ได้ไงเยอะ
ฮะ
กินมะเขือเทศได้ไงเยอะ
กินเข้าปากไปกินได้ไหม
กินก็ใส่ปากก็กินไงปัมมี่ น่ะเห็นไหม เออ YouTube มองใหญ่เลย YouTube มองในกล้องในนี้ <laughs> อร่อยไหมมี่ อะไรอร่อย
ไก่
ไก่ ทางนี้เขาทำอะไรเนี่ย โอ้น้อง YouTube มองตาม อืมดูควานโอ๊ตอร่อยมาก กินเสร็จแล้วก็เล่าประวัติเรื่องการเลี้ยงช้างให้ฟังหน่อย ควานโอ๊ตเอ้ย เริ่มแรกเลยเลี้ยงเชือกอะไรชื่ออะไร เลี้ยงเริ่มแรกเลยเลี้ยงช้างพังหรือช้างพลายอะไรประมาณนี้นะนู่นไปนั่งคุยคนเดียวในป่านู่น ถ่ายคลิปคนเดียวในป่านู่น ไปแล้วจ้าปล่อยไปแล้วไปทางไหนโอ้ไปหาแก้มบุ๋มโอ้โอ้ โอ้ เอ๊บ่มเนี่ยบ่มเฮย <laughs> ประธานไปเดินตรวจงานก่อน เออไปกินไก่ด้วยเออกินไหม โอ้ไปกิน
อดีตนายตำรวจท่านหนึ่ง
<laughs> เออฟามี่อร่อยหลายฟามี่ โอ้ส้มตำดูอ่ะ ยูทูบว่าไม่กิน บอกว่าไม่กินยังจะเอายัดใส่ปากอีกเออ
เนี่ยเนี่ย
<laughs> เอออะงา
เนี่ย
ปามี่กินเยอะอ้วนเด้อวิ่งไม่ทันเขาได้นักตูด
แล้วรถถูกเปลี่ยนทะเบียนอีกเหมือนกำลังจะถูกเอาไปขายเดี๋ยวมา
กินอะไรนะโอ้กินไก่
เสียดายนี่เนื้อไก่อยู่
<laughs> กินวะโนอ่าคอนโอ๊ตอร่อยไหมคอนโอ๊ตอย่าลืมเด้อที่ฝากไว้คอนโอ๊ต ฝากไว้ให้คิดเด้อคอนโอ๊ต เฮ้ ถอยถอยถอย เยอะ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  ง่าถอยเยอะเยอะเยอะ